พาหุงสหัสสมนิมิตมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกะ มะพิชุ ทิคสัพพารติงโครัมปนาละวกมัคขมะ ทัตถยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกะมะสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะ ขันคมหิตัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะ ปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธีพิสังชะตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกันทมุทรังอิวะคัพพินิยา จินจายะทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัญจากะวาทะเกตุงทาวาพิโรปิตตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปัตทีชะละ ลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทุภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเพระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโตอินทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิ ทิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภินะพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชุติวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจนวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะ เนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคาเมยะนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัป ปะอัคคปโตปะโม ทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโน สุมุหุโตจะสุริ สุยิตัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปะ ทิปะนิทีเต ปทักขิณา ปทักขิ ณานิกัตวานะ ลภัต ตัตเท ปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสเตภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสเตภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเตภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกะจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามะ จะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชา เยปิจะอันทสัม ภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินยานิกังธัมมวรัง จะติจะเตสเพปิทุกขังกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัค โควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุ สัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุติงสัปปาปุเนยปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัม สัมมาทารังปเวชชันโตกาลเทโวป วัสสตุวุฒิภาวายาสตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอันตระชังนินจังระขันตุ ปุตตะกังเอวังธัมมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาทุกขปัตตาจนินทุกขาพยปัตตาจนิพพยาโลกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุณณสัต ปุณณสัมปะทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานัน จะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรัง ขอให้ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาวอวิกา หมดชัง ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และต่อ ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ ขอบุญกุศลจงแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ถึงคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉัน ถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ได้บุญกุศลผลนี้เทอญ สาธุ